สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่อง Mom Ma Share อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่เตยก็จะมาพามาตรวจสอบสิทธิ์นะคะ มาตรา สามสิบสาม เรารักกันเนาะ สำหรับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ เป็นวันแรกนะคะที่เขาจะให้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เตยก็จะพามาตรวจสอบสิทธิ์กันเลยนะคะว่าเราได้สิทธิ์กันหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าที่เว็บไซต์นี้นะคะ มสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะคะ สักครู่นะคะ เลือกมสามสามเรารักกันนะคะ แล้ว ก็จะคลิกเข้าไปนะคะ มสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะคะ มันก็จะพามาสู่ที่หน้า โครงการมสามสามเรารักกันนะคะ สำหรับหน้าจอนี้นะคะก็จะขึ้น ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ สำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะ วันนี้แม่เตยจะพาตรวจสอบสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวคลิกเข้าไปตรงหัวข้อนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยเนาะ ค่ะ เขาก็จะมีให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ สิบสาม หลักนะคะของเรานะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ นะคะ ภาษาไทย นามสกุลนะคะ แล้วก็ ปีเกิด เดือนเกิด แล้วก็วันเกิดนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบสถานะนะคะ เดี๋ยวแม่เตยจะลองตรวจสอบ ดูนะคะ เดี๋ยวทุกคนก็สามารถทำตามได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จหมดแล้วนะคะ ให้เรากด ที่ปุ่มตรวจสอบสถานะนะคะ ค่ะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะพา มาหน้านี้นะคะ ค่ะ ก็จะขึ้น อันนี้กรณีที่เป็นที่เราได้รับสิทธิ์เนาะ ท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมสามสามเรารักกันนะคะ ท่านมีสิทธิ์ได้รับเงิน วงเงินมสามสามเรารักกันตลอดระยะเวลาโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทุกๆวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์นะคะ เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา หก นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ สามารถสะสมใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เขาก็จะมีตารางให้เลยนะคะว่าครั้งที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบสอง มีนาคม หนึ่งพัน นะคะ ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า มีนาคม นะคะ หนึ่งพัน ครั้งที่สาม ห้า เมษายนนะคะ หนึ่งพัน ครั้งที่สี่ สิบสอง เมษายน หนึ่งพัน นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ คนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ เมื่อเราตรวจสอบสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เตยจะพาไป อัปเดตนะคะ เราจะต้องไปอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยหากใครมีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครยังไม่มีก็ไป ดาวน์โหลดใน Play Store นะคะ หรือว่า Google Play ก็ถ้าเกิดใครมีอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปอัปเดต เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็จะ ยังยังไม่ขึ้นนะคะ มาตรา สามสิบสาม เรารักกันนะคะ เดี๋ยวแม่เตยก็จะเข้าไปดูของแม่เตยเหมือนกันว่า อ่ะเข้าไปดูนะคะว่าพอดีคนในครอบครัวก็ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คให้ดูว่า ในแอปเป๋าตังเนี่ยของเขาเนี่ย มันขึ้นหรือยังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้ายังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราแม่เตยก็จะพาอัปเดตด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่เตยก็จะลองเข้าแอปเป๋าตังดูนะคะ ว่ามันยังมันจะขึ้นอยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวก็จะลองลองดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะ ลองเข้าไปก่อน เขาเข้ามาแล้วก็จะ เป็นหน้าตาประมาณนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวลองกดเข้า G Wallet ดูนะคะ ทีนี้มันขึ้นบอกว่าขออภัยนะคะ ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองมาอีกครั้งนะคะ คือวันนี้มันเป็นวันแรกนะคะที่ ทุกคนใช้นะคะ คือก็อาจจะบางคนก็อาจจะมีปัญหาเหมือนแม่เตยเนาะ เดี๋ยวแม่เตยจะลองไปอัปเดตดูเลยแล้วกัน แล้วมันจะเข้าได้ไหมนะคะ ถ้ามันเข้าไม่ได้เดี๋ยววันหลังแม่เตยจะมาลองเข้าดูอีกทีนึง เดี๋ยววันนี้ลองไปอัปเดตแอปดูก่อนนะคะ เพราะว่าวันแรกเนาะก็อาจจะเป็นการเขาอาจจะปิดระบบหรือว่าแย่งกันเข้าเยอะอาจจะเข้าไม่ได้เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้า Google อ่า Play Store นะคะลองเข้า Play Store เข้าแอปเป๋าตังนะ เป๋าตังเรารักกันนะคะ ลองดูเนาะ ทีนี้เราเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ เรามีแอปอยู่ในเครื่องอยู่แล้วเนี่ย เขาจะขึ้นว่าอัปเดต ลองอัปเดตดูเนาะ แม่เตยก็จะลองอัปเดตดู ค่ะ เดี๋ยวอัปเดตกำลังติดตั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู ทีหนึ่งนะคะว่า จะได้หรือเปล่านะคะ ลองเปิดดูเนาะ เป๋าตังใบใหม่นะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปนะคะ ใส่รหัสผ่านนะคะ เมื่อเราอัปเดตแล้วนะคะ G Wallet เมื่อกี้นะคะ มันก็จะ อัปเดตเป็นตัว G สีน้ำเงิน แบบนี้นะคะ เราก็เข้าไปเนาะ อ่า เห็นไหมคะ มาแล้วนะคะ เมื่อกี้มันเข้าไม่ได้เนาะ ทีเนี้ย พอเมื่อแม่เตยไปอัปเดตใช่ไหมคะ นี่เลยมสามสามเรารักกันขึ้นมาแล้วนะคะ นี่สิทธิ์มสามสามเรารักกัน รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ ค่าครองชีพไม่เกิน สี่พัน บาทต่อคนนะคะ เดี๋ยวเราเราลองกดดูดีกว่านะคะว่ามันใช้สิทธิ์ยังไงเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังใช้ไม่ได้หรอกเนาะ เพราะว่าเงินเขาจะ โอนเข้าวันที่ ยี่สิบสอง เนาะ ลองลองกดดูก่อน อ๋อ เขาก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะ ให้เรา ข้อตกลงเงื่อนไขเนาะ ข้อตกลงเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ดูอ่านสาระสำคัญดูนะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ อ่ะ เรานะคะ เลื่อนลงไปจนหมดนะคะ อ่านให้จบนะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ มันจะมีอยู่ข้อสุดท้ายเนี่ยค่ะว่าข้าพเจ้าได้อ่านและรับทราบและตกลงยินยอมปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของโครงการนี้นะคะ อ่ะ เราก็อ่านเรียบร้อยแล้วเราก็ อ่ะข้าพเจ้าได้อ่านแล้วนะคะ ก็กดแล้วก็ยืนยันและยินยอมนะคะ เราจะได้ใช้สิทธิ์ได้เนาะแล้วก็ยืนยันเนาะ อ่ะมันก็จะขึ้นข้อความนะคะว่าไม่สามารถ ใช้สิทธิ์มสามสามเรารักกันได้ในเวลานี้นะคะสิทธิ์โครงการมสามสามเรารักกันสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็กดตกลงไปเนาะ ค่ะ แล้วมันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่ได้ไปเช็คสิทธิ์ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตแอปเป๋าตัง กันใน ส่วนใครที่ยังไม่มีก็ก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะคะ เข้าไปใน Play Store นะคะ ก็ดาวน์โหลดมา ส่วนใครที่มีอยู่แล้ว แล้วมันเป็นแบบเหมือนของแม่เตยเมื่อกี้ คือมันเข้าไม่ได้ ก็ต้อง อัปเดตมันก่อน เข้าไปใน Play Store เหมือนกัน เอ่อ Google Play หรือ Play Store นะคะ ก็เข้าไปอัปเดตเหมือนกันเนาะ ค่ะ ค่ะสำหรับการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะคะ ไป เราไปทบทวนสิทธิ์ ไปเช็คสิทธิ์ในเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็มา ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใช่ไหมคะ เขาจะให้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหากใครยังไม่ผ่านนะคะ หากหากใครไม่ผ่านเนาะ ก็เข้าไป ขอทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ ในเว็บไซต์มสามสามเรารักกันนะคะ ซึ่ง มันทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มันมันมันมีตรงหัวข้อ ข้างหน้านะคะ ที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้แม่เตยพาเข้าเว็บไซต์เนาะ ค่ะ มันก็จะมี ปุ่มให้ทบทวนสิทธิ์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่เตยนะคะ ก็ ขอมาแชร์เรื่อง เรารักกัน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวแม่เตยก็จะมาแชร์กัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้ ใช้สิทธิ์กันแล้วนะคะ ค่ะยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ